We're here to enjoy a matchup that football fans are sure to relish. Which side will step
ข้าจะเบือดอยู่ละเบิ้งนะแม่ละผู้ใดเอาหยังเข้ามาน้องในวะผมก็เบิ้งอยู่แม่ครับจานหัวหน้า
เออบักลาเบิ้งไอ้พอเนี่ยมันเหล็กซัวตากูวะเนี่ย
ครับเข้ามาเลยครับพ่อผมเสียเอเวอร์ตันครับผมเลี้ยนกันทางกูเนี่ยมันโอ้ยเฝ้าแม่มันเนี่ยเลี้ยนขึ้นพิษอัศจรรย์โอ้ยไปฟังเจ้าของพูด
Football ground way back in eighteen ninety-two. I'm Guy Mowbray to bring you commentary along with England legend Sue Smith and a live game from the Premier League on
ตีดึกโพดตีสองตีสามกูบ่ได้นอนใครอยู่มือนี่เป็นวันหยุด <laughs> เสียทีมไหนล่ะ มาดริดเอาบ่เสียแมนซิตี้บ่บ่ <laughs> เสียแมนยูตัว
Can't wait.
มามาบักลามามายืนยืนยืนสู้นี่จะดื้ออะไรเด้อ
ว้ายบ่ดื้อหรอกครับมองหน้ากูยังเพื่อนมึงเอาอ้าวมึงเอาของไหนล่ะเอาติล่ะเอา
เอ้ยสู้ใจเย็นเอลิกเบิ้งมาเด้อเอลิกเด้อเรียนใส่กันเด้อครับผมโค้ชแต่ครับกล้องท้ายครับอืมขอกึ่งจักหน่อยอืม
มึงตัดส่งนักเรียนให้ยังวะเพื่อนหนักหัวมึงบอกหัวกูวะตัดส่งไหนกันเลยตัวเรียนแข่งกันนะกูว่าหนึ่งตัวมันออกตัวก่อนไปนะคนไป
สวัสดีครับจางครับอุ้ยไอเดียโอ้กอดได้โอ้โหคิดฮอดไรไปไหนมั่งไหนได้กลับมาอยู่แมนยูแล้วครับไอ้ก็นั่งสำรอเข้ามานี่ล่ะอืมซิ่งกระดอเนาะ นักเตะแมนยูคือมีแต่สตาร์ดังนะวะโอ้ยังบ่ได้ไปเล่นยูฟ่าอยู่อ่ะอ้าวเฮ้ยมึงก็บอกสิว่าบอกนี่เดี๋ยวมึงเจอกูปีหน้า
หยอกครับหยอก
ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับประจำช่องโค้ชแท็กแจกแต้มนะครับเอเวอร์ตันมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ <laughs> ประตูเป็นพิกฟอร์ดนะครับอืมโอ้โหมากองหลังซีโตนะครับ นี่คือแผนการเล่นนะครับของเอเวอร์ตันนะครับหน้าเป้าเป็นคาวินฟิลิปนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโค้ชแท็กแจกแต้มมาในแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คือเก่าประตูเป็นพี่เดนะครับอ่ากองหลังซีโตนำทีมโดยไอ้เต๋านะครับกองกลางบูโน่นะครับกลางรับอูกาเต้ศูนย์นาเป็นเอลิกคู่กับปูนซีเมนต์นะครับนะเดี๋ยวซัดเต็มคอเลย <laughs> พี่เดกับพี่เดเหรอวะเอาน้องๆเต็มที่เย็ดเสียหน้าเสียตาซัดก่อนได้พี่โอ้โห พี่เดปัดได้ยังไงเอ้ยปวดกระบาล
ไหลให้เอลิกน้องรักอีกแต่ก่อนโอ้โหปิกฟอร์ดมันปัดได้
สูบปล่อยของนี้กูมามาเลยหน่อยเกือบเข่าแล้วเห็นบ่ หุนหวย ดีนะสัญชาตญาณกูเนี่ยมันดี เกือบแล้วเตรียมตัวนะได้ย้อนเข้าไปไหมน้อง
Played in now. Cleared well away from goal.
ไหลเข้ากลางไอ้เตโอเตโอเอาจากไหนกูงี้ยังติดจะเดินมันซ้ำแม่มัน <laughs> พวกมาเดียพี่ครับจ้า เรียบร้อยสุดยอดครับ
อย่าตบกกหูอย่าบีบกกหูแห้งและแสบ
<laughs> โอ้ย
สุดยอด
นำแล้ววะ
มาเอ้ยโดนจนได้กูเฮ้ย
He just glides past his man. The defender Can't live with him. And the movement is good to get on the end.
ลูกล้นสมเออสมล้นขนาดนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> อย่า ว้ายเดี๋ยวมีครับ เออผมมาจากดอร์ทมุนด์ครับผมโค้ชแจ็คมันไปซื้อมาครับ ไอ้ผมเร็วกันนั้นได้อีก ก็ซื้อสาครับ
one nil then.
เอาแล้วว่ากูหลุดเดียวไปแล้วกูขอซัดเลยซัดเลยโอ้โห ออกข่างมาง่าย
อืมกูคือใจบ่ดีเนาะมันคือวนมาทอกเนาะถืออีกบ่ได้เนาะกู
ขอไหลให้ไอ้แบทแมนก็ตอกสดขึ้นให้น้องแล้วก็ซัดเต็มก่อนลูกนี้เรียบร้อยครับ <laughs> มีเสียงนกหวีดเป่าให้ยังครับจันเอา
ลำนะมึงลำนะบักปัว บักเอ่อบักอืมบักโอ้ยบัก บักแบทแมนเออโอ้ยกูเอิ้นซื้อมึงบอกเนาะ
ลำตรงไหนครับจัน
นั่นเด้โอ้ย
สำนีหนึ่งกระเป๋านะครับ ผมนิโกวิลเลียมขอเปิดแบบใส่ก้อยเข้าไปไอ้ปูนซีเมนต์ไหลออกไปให้กับเอลิกยิงก่อนบักเก่าเขาไปซ้ำแม่มันที่ซื้อนี่แหละครับ <laughs> ไอ้จ้าใจครับผมเอลิกครับ ลูกที่สองเป็นของผม ไอ้ยาสุกหลังเองครับดีใจก็ค่อยก็ได้ครับไอ้เดี๋ยวเรียบซัวปากผมครับ เออโอเคโอเคสองชุนแล้ววะจ้าใจ
จอป่านนี้แม่งกูบ่อยู่ดอกโอ้ย
Play, and it's a good finish. He's got to face the pressure from the front. It's relentless. And once they
ลูกแรกขัดของขอเข้าไปซ้ำแม่มันเจอเนี่ยแหละครับ เฮ้ยสัจใจ เอลิกครับ มาจากเลี้ยวมาดริดครับผมโค้ชแจ็คมันไปซื้อมา
And where did that
ไปเดี๋ยวขอตักหวานให้น้องเอลิกขอกระซัดเลยละครับโอ้โหแล้วปัดได้
สู้ก็เห็นใจกูนะ ปล่อยเขาเห็นกูคักหลาย
เฮ้ย โอ้ยบลูกูเสียจังไดแล้วเออ เออกูสิได้ man of the match แล้วเนี่ยเมื่อเนี่ย เอาไทยเอาบุกขยมบุกขยี้อย่างต่อเนื่องเอาเอาสัตว์นะจัดปัดอีกแล้วโอ้โหเหนียวเกิน
เบิดมือกล้องจับแต่กูอยู่เลยนะสู
เฮ้ยซอยกูนะโยนอัดเข้าไปอีกโคกนิดนึงปัดอีกแล้วปัดแล้วปัดได้ยังไงสูกูเงือด
ให้กูถามนะสูคันสูว่ามีกูเนี่ยมันนี่ถือจักเม็ดแล้วเนี่ย
โอ้โห ร่างกายกูแหลกไปแล้ว
เอานิโก้ไปยังคือได้ให้ยิงเองคือไปบูโน่ยิงล่ะ
ผมขอแล้วครับ
ถอยไปไกลแท้เอา
จากกันนับก้าวไปรถ
เออแป๊บนึง
เห็นไอโดแล้วเป่าปากปู้ปู้ มาทางยิงเข่าคือเรา ผมกับเป้าเอื้อกันนะครับโอ้ ผมนิโก้วิลเลียมครับผม
อย่าเกินเส้นนะน้องๆเด้อได้อย่าเส้นเนาะ
ครับครับจานครับตีเส้นเบี้ยวครับ
เออตามนั่นละ
ถอยมาไกลเกือบสามโล ปั่นแมนเลยบ่หรือว่าเปิดให้มูดีวะ
เอาเอาได้เลยนิโก้เฮ็ดยังก็เฮ็ดน้อง
เออเปิดกับกันนะครับโคกไปครับตีลังกายิงมันโอ้โห กลับโจยิงขนาดนี้ยังบ่เข่าอยู่
It's not. It's a great technique.
Nice, but he just can't quite find the target.
กรรมการเป่านกหวีดเบิดเวลาครึ่งแรกพักกินน้ำกินท่าเข้าห้องนอกห้องน้ำกันก่อนนะครับเด้อ
อ่ะไอ้ดีครับให้ผมถามนะครับว่าปาเซอร์แล้วโหดป่ะครับผมเกิดบ่ทันครับไอ้ครับ <laughs> เว้าตู้ผมฟังนะครับไอ้
โอ้เขาเราได้ให้นั่งให้ย่วยย่วยเพื่อแล้วพอต้องไปถามไอโดบ้างนะ
ผู้ใดครับโรนัลโดคริสเตียโน่นั่นละโอ้ครับผมเฮ้ยละมุดเฮ็ดอย่างไรเขาจังสิได้เป็นตัวจริงวะโอ้สู้ต่อไปเพื่อน
วาเลนไทน์นี่อยากได้จักดอกจ้าที่รักจ้า
โอ้เก่งใจคนโสดแล้วเนาะฮานี่
วาเลนไทน์นี่ยังต่ำสามดอกเออบ่แม่เออมึงต้องพากันเพจซิ่งให้กูแน่โอ้กูเลยหลงนะมันก็นั่นซ้ำโอ้ยเนาะเอาสู้น้องๆ
กับกด เอาลงไหลมันจอกันนะนี่โอ้ยมัน
ปัดอีกแล้วโอ้ยเสียดายเนี่ย เฮ้ยกูอีกแล้วปัดอยู่เบิดมือรวด
เอาแล้วบุกขยมจอเนี่ยโอ้โหมันก็เสียบแม่มันเอาวะ
ไปเอารางวัลถุงมือทองคำให้กูเดี๋ยวนี้สัวโอ้ย เฮ็ดคักเฮ็ดแน่นะสุกก็ปล่อยเขาเฮ็ดกูคักนะ
อ๋อเจ็บชิงไปแล้วกู เดี๋ยวอาสิเปิดเข้าไปให้มองไม่กรรมการครับครับมันเอามือปัดลูกบอลครับผม
จานครับเจ้าเป่าซีสวนที่ไหนไปเบิ้งวีอาร์ทีวีก่อนเปียงหรอมันเป่ามั่วนะครับโอ้ย
เอาออกมาน้องออกมาอย่าไปเถียงนะถึงใบแดงเบิ้งวีอาร์ก็ได้ตัวได้ฮันเดมึงเอามือใส่ปัดได้หยัง
จานมันแกสะกิดค่อยๆนึงแหม
เอาละกูบ่สนแล้วนะที่นี่จำนวนด้วยหลักฐานไป เอาไปครับจาน ผมตั้งเข้าเลยเนี่ยสิยิ่งเลยเนี่ย ขอย่องย่องโดดยึกยิงเลยเฮ้ยหวานจุยจุยครับผมบูโน่คนเดิม ไฟดูดบ่เอออย่าฝ่ามาใกล้ป้ายโฆษณาไฟหัว <laughs> เอาลงลงลง ย่องแล้วก็ยึกแล้วก็ชีบแม่มันซื้อเนี่ยล่ะครับผม <laughs> หวานจุยจุยครับผมสามสรอกดอกเน้นๆครับ
เบอร์สิบเข่าครับสิบเอ็ดออกครับอ้อเปลี่ยนที่เดียวหาโตครับมาเร็วๆให้กูเฉิดฉายเนี่ยเพื่อนเร็วเออไปไปโอ้ยฝ้าวเด้เนาะหามเอ้ยไหลทางขวาให้เดบเดบกระชากไปจังไหน
เดบยิงตรงนี้โอ้โหเบนฟอร์ดปัดอีกแล้วมันลูกที่เท่าไหร่แล้วที่กูเซฟอยู่นี่สูเออ กรรมการเป่านกหวีดเบิดเวลาการแข่งขันแมนยูอัดเอเวอร์ตันไปสามศูนย์ครับผมขอบคุณครับผมเทียนเนี่ยผมถือแค่สามดอกโอ้ยบอสันกูมุนเอเล่แท้งั้นเอาลงมาได้เรียนไปละเออยืดเส้นยืดสายเกมหน้าค่อยลงตัวจริงเออสู้กันไปสู้กันไป ขอเสียงตบมือให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโค้ชแท็กไปนะครับผม <laughs> นำทีมโดยกับผมเองบูโน่ครับ
Confident with his penalty.
But it'd be a bit disappointing not to put one of his many other
ขอยืนแอคใส่กล้องนิดหน่อยนะครับนี่นี่เป็นไงครับนี่สุดสีสมเทพครับ
บูโน่ได้เบิ่งแมนซิตี้กับเรอัลมาดริดบ่เมื่อคืนนี่ อันตื่นมาเบิ่งให้ไล่อยู่ครับเอ้ยผมบ่เงิดหยังดอกผมเงิดแต่ว่าบักเอ่อปัปเป้มันเอาหน้าแข้งยิ่งกับเข่าเสยนะผมเงิดอยู่นี่มันเซฟซอยตั้งหลายลูกบักพิกฟอร์ดแล้วตัวมันเนาะสัวเออ
โอ้ แต่กับจริงๆนี่ได้หลายลูกอยู่แต่ว่าชนะแต่สามศูนย์นี่มีความคิดจังไหนเนี่ยครับผม
น้องๆทุกคนแสดงให้เห็นแล้วว่าเล่นดีมากๆสุดๆไปเลยครับแต่ว่าประตูเขาเจ้ากันเหนียวเหลือเกินครับอืม
บ่เป็นแต่พิจารณาซื้อเข้าทีมบ่ครับโค้ช
เอาอีหยังก็เกิดขึ้นได้ครับผม
โอเคครับขอโค้ชแจ็คโชคดีในเกมถัดไปครับ
ครับผม